ชนำเดจะมาลบใครนึกวังนึกวงนึกศกนึกให้ สอนสมเลยนปีสมนบสมีอีออนมาสมนมวยนะ แต่ข่าวจะชอบเลี้ยงแมวแต่ไอ้กินแมวที่ชอบหรือ ถึงผมเป็นคนตัวสั้นแต่หำมันบ่สั้นบ่หำผมยาว
อะไรนะฮะ โอ้ เพลงร้องไม่ได้ไม่กล้าเอาตังค์เลยครับ ย้อนมึงใส่สุดนี่แหละฝนจังตกบักหามไง สวัสดีพี่ๆเข้าไปลูก ชื่ออะไรนะ
เกอร์ครับ
ชื่อเกอร์ช็อกเกอร์แต่ เอฟ ซี เรียกเขาประสิทธิโชค เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ทำไมเสียงใหญ่ ทำไมเสียงใหญ่ตัวเล็กจัง
เขาว่าคนเสียงใหญ่หอมเจ้าใหญ่
เชื่อมันไหม เชื่อไหมว่าคนเสียงใหญ่หำใหญ่ไม่มีใครเชื่อหรอก เสียงเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมหำแหลม